สวัสดีค่ะ พี่นุชค่ะ วันนี้พี่นุชจะมา วันนี้ที่ออกไปข้างนอก พี่นุชออกไปข้างนอกมาว่าจะไปถ่ายคลิปตอนไปซื้อของใช้นะคะ พอเข้าไปแล้วเขาไม่ให้ถ่าย ที่นี่ strict มากเลยเขาไม่ให้ถ่าย ก็เลยไม่ได้ถ่าย ไปซื้อของใช้ของผู้หญิงกระจุกจิกมาค่ะที่ร้าน H&M ที่ประเทศนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็ถ่ายได้ไปไม่กี่นาทีหรอก ก็ว่าจะถ่ายเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆดูว่า H&M ที่นี่เขาสวยไหมนะ แล้วร้าน H&M ที่นี่เขาจะขายรวมทุกอย่างเสื้อผ้าแล้วก็พวกของใช้ของผู้หญิงนะคะ วันนี้พี่นุ่นก็ไปได้นี่มา นี่ค่ะบ่ได้มาอวดเด้อ เนี่ย ไปได้ตัวนี้มา มันกลับหัวใช่ไหมหรือทางไหน มันเป็นแบบว่าไงอ่ะ เป็น contour เดี๋ยวพี่นุ่นจะเปิดให้ดู ที่นี่ถูกมาก พอดีไปจังหวะที่มันเซลล์อ่ะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้แค่ 130 โครน ปกติไม่ได้ค่ะ เป็น contour ทำให้หน้ามันแบบเรียวๆนะคะ สวยไหมคะ contour หน้าค่ะ เดี๋ยวพี่นุชจะลองทาให้ดูนะ มันเป็น bronzer ก็ได้ contour ก็ได้ เดี๋ยวพี่นุชจะลอง เป็น bronzer ก็ได้ ไม่ได้ไปแต่งหน้าพี่นุชจะลองเจอของใหม่ต้องรีบลองค่ะ เห็นไหมนี่ขอกล้องนอกนะ มันเป็นแบบว่า setting powder ก็ได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่อยากแต่งหน้าจัดไหมหน้าวิ่งมาเลยนะเป็น contour นั่นแหละ bronzer เขียนคำว่า bronzer ค่ะนะ bronzer bronzer ก็หมายถึง contour จ้ะมนุษย์แต่งหน้าไม่ค่อยเป็นหรอก เอาแค่พอไปวัดไปวาได้กินหน้าเลยไม่คิดไม่คิดกล้อง bronzer สวยค่ะ สวยมันลดราคาพอดีไปส่งตังให้พ่อแล้วก็เลยแวะร้าน H&M ค่ะ ว่าเขามีอะไรน่าสนใจไหมเพราะว่าเพิ่งจะเปิดเมืองเนาะก็เลยของใช้ก็ขาดตลาดเยอะ ก็ไปได้นี่มาค่ะ NYX ของ NYX นะคะ เป็น foundation ของ NYX ค่ะ 30 โครน 30 โครนก็ประมาณ100กว่าบาทบ้านเราค่ะของ NYX นะคะมันเซลประมาณ100กว่าบาทบ้านเราค่ะ ถูกมากเลย ปกติไม่ได้นะคะราคานี้ แล้วก็ไปได้ ของนิกค่ะ เซลล์เหมือนกัน 75 โคน 75 โคนค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าตัวแดงๆหมายถึงเขาเซลล์นะคะ แกะให้ดู ของขาดเยอะค่ะ ตั้งแต่โรคโควิดมา เพราะว่าร้านก็ปิดหมด ผู้หญิงเนาะของใช้กระจุกกระจิก มันเป็นยังไงอะเนี่ย ตอนนี้พี่นุชนั่งในห้องน้ำแล้วเนี่ย หลบสามีนั่งในห้องน้ำ อุ้ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ ของนิก โอ้มันมีแปรงด้วย ไม่เคยใช้เลย แต่ของนิกเคยซื้อมาบางรุ่นนะใช้ไม่นั่นเลย โอ้เป็นไรเนี่ย ที่เขียนคิ้วเหรอ เขียนแบบไหนอะแบบนี้เหรอ เดี๋ยวค่อยเลงเดี๋ยวเละ พี่นุชรู้ว่ามันเป็นแท่ง ที่ไหนแล้วมันเป็นเจล โอ้ มันใส่ซื้อมาถิ่มหัวน้อนี่ มันเป็นเจลไหม ได้มา อ๋อ แล้วก็มีนี่ ของนาค่ะ เห็นกูรูทุกท่านก็พูดของนาเป็น คอนซีลเลอร์ที่ปกปิดได้ดีค่ะ พี่นุชก็เป็นตกกะนะคะ ตกกะ ก็มีแอบมีฝ้าด้วย ก็เลยไปได้นี่มา แต่อันนี้แพงค่ะ นี่ไม่เซลล์ ของนาก็แพงอยู่แล้วล่ะค่ะ ค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์ ไว้เอาไว้ conceal หน้าค่ะ เวลาเราแต่งหน้าปกปิด นะคะ เห็นไหมคะ เห็นที่เขาในกูรูเขาพูดกันดังจังเลย พี่นุชก็เลยไปจัดมาซะเลย อันนี้ประมาณ 350 โคนค่ะ แพงมาก 350 โคน ตีเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ 1,500 1,500 1,500ค่ะ 1,500 1,600 อยู่ที่ rate ของเงินด้วยนะคะ เนี่ย พอใจแล้ว แล้วก็ ไปได้อะไรมาอีก นี่เลยที่คาดผม พี่นุชเห็นว่ามันน่ารักดี อันนี้100 กว่าโคนค่ะ อันนี้ก็ไม่เซลล์นะ ของนี้ก็ไม่เซลล์หรอกนะ ที่คาดผมที่ซื้อเพราะอะไรรู้ไหมคะ เนี่ย ที่ซื้อเพราะว่ามุก เห็นไหมสวยไหมคะ เขาเป็นมุก ดูท่าทางจะไม่เก็บนะ มันเป็นมุกนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหม นี่จะคาดให้ดู เนี่ย เวลาเราแต่งหน้า แล้วก็ หรือว่าไปออกงาน แล้วก็ใส่แบบนี้เลย ใส่แบบ ไม่เก็บหัวนะ วิ่งไปอีกอันไหมเนี่ย มันไม่เก็บหัวน่ะ เออ มันนุ่มอ่ะ ปกติที่คาดผมนี่ใส่มันจะปวดเนาะ มันจะบีบกระหมับเราอะ แต่อันนี้มันไม่ปวดอะ ที่ซื้อมานี่เวลาแต่งหน้า พี่นุชก็จะเอาผมขึ้นหมดใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ถอนสักหัวล้านหมดแล้วเนี่ย พี่นุชจะเอาผมขึ้นแล้วก็แต่งหน้าค่ะ ดีอะ ไม่เก็บเลย เนี่ยค่ะ ของที่พี่นุชได้มา ไปช้อปปิ้งวันนี้ นา bronzer แล้วก็ ที่ปัดคิ้ว ได้มา ไม่ได้มาอวดนะคะ พี่นุชเพียงแค่บอกว่าเอามาให้ดูว่าพี่นุชใช้เครื่องสำอางอะไร แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงโคโรนา ซื้ออะไรก็ซื้อไม่ได้ เครื่องสำอางก็ขาดตลาดค่ะ นะคะ ได้มาแค่นี้พอใจแล้ว เงินเดือนออกหมด หมดเพราะความสวย แล้วก็ส่งไปให้พ่อ พี่นุชทำงานพาร์ทไทม์นะ มันก็ไม่ได้มากมาย เนี่ยทำงานพาร์ทไทม์ ส่งให้พ่อเสร็จ ส่งให้พ่อเสร็จแล้วก็ ของใช้ผู้หญิง ใช้แค่นี้แหละ โทษนะคะ โอ้ ดีนะมาหล่นในบ้าน ตาย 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 ดูสิ พี่เอาขยะไปทิ้ง สร้อยข้อมือพี่หล่นในห้องน้ำ <laughs> พอดีเลยอ่ะ โอ้ ถ้าหล่นข้างนอกเสียดายแย่เลยเนี่ย ตาย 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 นี่ 2 สลึงนะเนี่ย พอดีเอาขยะไปก้มเอาขยะทิ้งเมื่อกี้ หันมาเอาทองนี่หว่า หล่นในบ้านเลยนะ นี่แหละเขาเรียกว่ายังมีบุญอยู่ เมื่อกี้พี่นุชไปถอดเสื้อไง เปลี่ยนเสื้อ มันคงไปเกี่ยวนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยใส่ งั้นพี่นุชก็ไปแล้วนะคะ พี่นุชก็ฝากไลค์แล้วก็กดติดตามพี่นุชนะคะ นะ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรดีๆ พี่นุชก็จะมาเอามาลงนะคะ วันนี้ก็ โอ้ เหนื่อยมากเลย 2-3 วันนี้ วิ่งตามพี่ยูนี่แหละ โอ้ย ตะขอมันเบี้ยวเลยอ่ะ ตาย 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 ตะขอเบี้ยวเลย ดีนะ มาหล่นในห้องน้ำพอดีเลย พี่นุชไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ใครเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้พี่นุชด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า พี่นุชก็พูดไม่เก่งนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย